พี่น้องโอ้ นี่ค่ะ ปูนา แกะกระดองมาเรียบร้อย
นี่ ไก่วิเชียรบุรี
แม่สิบอกว่าไก่ยังหลง
เออ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เรามาพอกันอีกแล้วในช่องแซ่บแฮง Channel จ้ามื้อนี้ตุ๊กกับบอลาสิพาพี่น้องมากินไก่ย่างวิเชียรค่ะหนึ่งตัวเลยกับส้มตำปูปลาร้าค่ะแต่บ่แม่นปูดองด้วยจ้ะเป็นปูหน้าหนึ่งจ้ะ มาจ้ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้ะ จะแกะใหม่ออกในเมือง จับคนละขางดีกว่า นี่พี่น้อง โอ้ย ไก่ย่างวิเชียร เอาตรงนี้เลยจ้ะดูนะจ๊ะ หนึ่งพี่น้องโอ้ นี่ค่ะ หนึ่งตัว หอมคักจ้ะพี่น้อง อืม กลับไปบ้าน เฮ็ดโต๊ะมานั่งกินข้าวใหม่จ้ะพี่น้อง เฮ็ดโต๊ะแบบใดบ่ โยกเยกแห้ง มาเลยจ้ะ อืม จับ ส้มตำแบบ ปูนา แกะกระดองมาเรียบร้อย อร่อยเหมือนเดิม มันเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะ อืม ขนมจีนก็มีค่ะ แต่ว่า <laughs> ใส่บ่ได้มัน มันมาเต็มหมดแล้วจ้ะ ไม่มีพื้นที่จับจอง โอ้แสบคักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อืม หนังไก่ อืม อืมเอาอันนี้มาหน่อยขอเทศนี่นะเออ อืม นัวคักแซ่บคัก ใส่บักกอกมานำจ้ะสามหน่วยพุ่น อืม กินจอกก็ว่านะที่ละละ พ่อแม่พี่น้องเขาว่าแฟนพี่ไม่พูดเลย เขาจะว่าคอยได้ผู้บ่าวเป็นใบ มันเป็นคนมาค่อยปากจ้ะพี่น้องแล้วเบิ่งเพิ่นกินเอาเด้อ ใส่เส้นแบบ แบบเป็นยำเป็นย่างด้วยเส้นหมูใส่ หลายๆ แซ่บๆมันๆจ้ะ กระดองปู ซีทีมก็เสียดาย ใส่มานำเลย อืม อุ้ยดากไก่ ของมากเลยจ้ะดากไก่ มันมัน อืม กระปูนี่ก็เหลืออีกเลยจ้ะในห้อง ในตู้เย็น อืม จับนั่งอืม อืม อืมหนัง แซ่บอยู่มานั่งเลยจ้ะ ถั่วพูค่ะ อืม เรดโอ๊ก ผักสลัด มันปูมันคักเลยจ้ะ แบบเนี่ยค่ะ มันๆกินกับน้ำปลาแดก เอากันเลยค่ะ อืม กินกับน้ำส้มตำ แซ่บเลยค่ะ แซ่บดีเลยล่ะ
อืม
อืม โอ้ชมพู่กรอบนั่นจ้ะ
นั่งนั่ง
อืม มันแห้งขนาดกระดองน้อยๆนี่ ยังมีมันเลยจ้ะ กินข้าวเที่ยงจ้ะพี่น้อง แซ่บคัก เส้นข้าวปุ้น มาเด้อค่ะ ว่าตำมาหลายเด้อพี่น้องคือสิบ่อิ่ม อืม พอแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวตุกสิไหวไปแทะกระปูที่ทางอีกจ้ะพี่น้อง คลิปนี้พี่ตุกกับพามาแสบจำเนียจ้าฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปแซ่บๆคลิปของเราคลิปต่อไปนะคะแล้วอีกอย่างก็คือ ฝากดูคลิปของเราจนจบด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ